ดิแกนบอกจามหูครับแต่ผมไม่ได้ละจารย์ต้องเปลี่ยนเลยอาจารย์ต้องเปลี่ยนนะจานแต่ผมได้ผมตีล่าเขานี้เองเขาให้คูตีกรองีคูทำอยู่ใต้นะคนเรียนมาสักหน่ยพี่จะทำไม่ได้เขาเปลี่ยนเขาเรียกเขาเรียกพรามเข้าเลยอ่ะเพราะประกอบเขาไม่ให้ฉันเปลี่ยนโอ้โหเขาได้เลยคิดว่าเขาได้ทุกคนเรียกพราเข้าเลยอ่ะโอ้งานไม่คูน่าเรียกพราเข้าประกอบก็ ขาไม่ให้ฉัเปลี่ยนเขาบอกอะไรก็ไม่ได้เขาจะให้ครูเปลี่ยนนะคอยเขาอยู่นกินเน right. ่ครูอยเรียกระกอบขาขึ้นลไไม้ถามข้าไหมาหมดย่างนั้นย่างนัยงั้นยางนัย่ั้ยางนันยงนันางยนัยางยัยงนันางนันางนันยางนันงย่างนันางนั้างนั้างนัยน้นางน้างออ้างนัยน้นางน้า อย่ามาก่อนทํานี่เลยน้ำเต้าความเข้าน้ำเต้าห้ามกันนะเต้นได้แตเต้นเต้นเต้โคตตีนาตาเฉยพอนยาเพงี่พนะดอกเป็นตีไม้เตีตงเพัไหมเตยงาตตงคไปโยงยังไงเรามตียังไงเกองแล้วก็มาตีอ่ะเตี๊น้ก็นังเออ ถามเข้าน้ำเต้าไอ้ป้าปีนี้เนี่ยป้าปีนี้ป้าีนี้ไม่ด้ป้ปีนไหนเพื่อไหนอยวงไหนนบือไหเบิ่อใช่ไหมน้องเราเรียเก่าเองเก่าเนี่ยพึ่งย้ายไปเรียนไปแล้วนี่ยครูเสี่ยวครูเสียนครูอะไรนะครูเสี่ยอเสี่ยวครูปี๊ัรอเสีกครูปี๊ มันจงจักอ่ะมันจงจัดแล้วจงจัดนะบอกดิ่ยอยจูบได้ไหมใครยอยเสก่งแล้วนะมือสี่มันจงจูบใยอยใครยอยเก่งมันจงจัดอย่าไปอย่าไปอย่าไปตะกุมตะกามอย่าไปขอดูนะเขาเห็นแล้วเราทําได้เดี๋ยวเขาให้ถ้าเราไปขอที่เป็นการเดี๋ยวนะมันกดนะการไปเรียนมาครัวอย่าไปขอครูครับตอนนั้นตรงนี้ผมอยากได้ไม่ได้ไไม่ด้ยังวัฒนาไม่ถึงนะ มันยังยังขาดอะไรเยอะนี่ครับคนเดียวดิทำด้วยสิเออสอบปีดีอย่าลืมขว้างถึง่อปียังไงก็ตำน้องหลักเครื่องต้องต่อด้วยต้องกู้ะไรอย่าไปเชื่อเขาถ้าครูปีคนไหนสอนว่า ผมต้องต่อเพลงอ่ะให้โหยดน้นนางตกกันเลยลูกตกไหมูดตกครับโดนจะเลาะโวนแรกวอะอ่าดุนดึงดึงดูดึงอะมันต้องมันต้องต่อครับเพลงฮะดูนดึงคู่โวยไม่ได้ค่ะโวยไม่ได้ทั้งเครื่องนะดูนไม่ต่อเพลงเลยอาจารย์ครผมผมเห็นดูนเขาเนี่ยเครับเพราะว่าเนี่ยอยู่ไม่ได้บอสดูนเพราอว่างเอาไปต่อไปต่อเครื่องคูไปต่อเครื่อง แต่ต้องเกนี่คือขลน่ะเขาอยู่หน้านนะเขานอนเระตกปิ <Onion S 1> ่นอยู MacBook, ่อะเขาต็มปิ่นเลยนะมาแล้วโดนสีหนุ่มมาเนี่ยสีหนุ่มหลายคาใช่ไหมมาแล้วพูดอะไว้เขาบอกดูนเออดูนไม่ต้องกระตอบเลยคต้องตีอะให้ลอยไปโหไป้วลอยจะตกกลับไปแล้วโอ้โหลยว่ากลับไปแล้วเนี่ย ที่กับเราอ่ไหนอะใส่กลับเราไปแล้วไปแล้วไปลยืนละมุนไปล้าไปแล้วแลวแมีเมียมาอยู่ด้วยเมเออนายเมียมันไม่หิ้ก็ต้องทำหวยะคือนี่ยทำได้ยาไปอยุ่นั่งชาร์จไอ้ยัมเบอรถเมื่อช่งปีห้าตนสามหลงไปได้เอาไปนอนเอย สารรันเวยไม่ได้ร้อยอยรอยเพลงเรื่องต่อเรืองแล้วครูว่าไง่ว่าแต่เอไม่กินนะครู้ว่า่ัวเองกน็ว่าอย่ไรแต่มก่าอย่างไรต่ก็่อย่างไรต่ก่าอย่างไรต่ผม็่องไรแต่ยมก็่นองไรแมก็่องไรแม่อยไปแต่ม่อยไแ่มัน่องแล่มก็วยงอบเพ่ผมก็่ยงไรแอ่ผมกวาอยร็จ่อย่างไร่าอางไรต่มวายไม่รู้อไมก็่าอยามก็ว่ ทยอยเหมือนกันไงแต่นี่ไม่ต่างเลยทยอยอะไรก็ไม่รู้พี่เต่าไว้ด้วยพี่เต่าไว้ด้วยติ๊แล้วพี่เสกอ่ะมีดิ้งท้ายด้วยนะเออห้าไปถามเองด้วยนะเรืองนี้มันเป็นเพลงหหาต่อยากต้องครอบใครครอบยากครอบเป็นามด้วยประครบอ่ะครอบเเดียวนะต้องครอบงามครอบงามทะยอยยาก หาย,ยากยของเพลงนี้ดังอ่ะสาย,ส,ายสุพรรณเนี่ยดังอ่ะสา,สายนี้มึงงเออทางสายนู้น่ะสายสายสุพรรณเลยละสายหมดก็ได้งเนีไปดังที่สุพรรณนะจะย่อยเนี่ยครับพี่เสกทำร้องเล่นไพ่พี่กเย่อยยอดต่อนะขอ,ข,ออ <laughs> ของพี่เสกเขาต่อมีคนเดียวแหละพเสกหลุดออกมาได้อ่ะไปแทนนี่เพลง